ทายาทตระกูลพันล้าน ควงเที่ยวฝรั่งเศสรวยไม่แพ้ไฮโซ ขุมทรัพย์ นิน ชนินทร์ ทายาทตระกูลพันล้านหนุ่มข้างกาย อั้มพัชราภา มีเวลาว่างตรงกันกับแก๊งเพื่อนสนิทแล้วค่ะสำหรับอั้มพัชราภาชัยเชื้อเพราะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา 19 พฤษภาคม อั้มและเพื่อนๆได้แพ็คกระเป๋าพร้อมทั้งโผล่เช็คอินที่สนามบินสุวรรณภูมิ เตรียมตัวบินไปทริปฝรั่งเศส อั้มได้โพสต์อินสตาแกรมสตอรี่แต่เห็นเว็บๆมีไฮโซนิน ชนินทร์ เตรตนชัยโผล่มาด้วยที่ก่อนหน้านี้มีข่าวกุ๊กกิ๊กกับอั้มเพราะทั้งคู่สนิทกันเป็นกลุ่มเพื่อนเดียวกัน สำหรับนิน ชนินทร์ เตรตนชัยเป็นทายาทคนที่ 3 ของคุณพ่อกิติพงศ์ประธานบริษัทธีรชัยไพศาลเอนจิเนียริ่งจำกัด ผู้นำเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้ารายใหญ่กับคุณแม่ ยุวดี มีพี่น้องอีก 3 คนคือชยัมพร พี่ชาย ชเนตี พี่สาว และชนะตา น้องสาว และไม่ใช่เพียงรูปหล่อเท่านั้น แต่การศึกษายังดีอีกด้วยเขาจบระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเซนคาเบรียล และเข้าเรียนต่อที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หลังจากนั้นไปเรียนต่อปริญญาโทสาขา MBA ที่สหรัฐอเมริกา และด้วยความที่คุณพ่อและพี่ชายเป็นประธานชมรมวิเทศพาณิชย์ไทย จีน เขาจึงเดินทางไปที่ไต้หวันเพื่อเรียนภาษาจีน ก่อนกลับมารับช่วงธุรกิจครอบครัวต่อ อย่างไรก็ตามนอกจากธุรกิจครอบครัวบริษัทธีรชัยไพศาล เอนจิเนียริ่งจำกัด และโรงแรม5ดาวอยู่พัทยาแล้ว เขายังซุ่มทำธุรกิจส่วนตัวกับเพื่อนด้วยคือค่ายมวย โดยเขาบอกว่าความชื่นชอบเริ่มมาจากตอนที่อยู่สหรัฐอเมริกาเวลามีงานเอเชียในจะเห็นมวยไทยไปโปรโมทเสมอ ในขณะที่ต่างชาติรู้จักแต่เรากลับไม่ค่อยรู้หรือศึกษาด้านนี้เลย จึงเริ่มศึกษาและพอกลับมาเมืองไทย ก็ได้เปิดกิจการค่ายมวยกับเพื่อนๆด้วยสายเลือดนักธุรกิจบวกกับมี partner ที่ดีงานนี้บอกเลยว่าไม่ได้มาเล่นๆเพราะเห็นว่าขยายไปหลายสาขาแล้ว ซึ่งข้อมูลจาก Credent Data ที่รวบรวมรายชื่อบริษัทเกี่ยวข้องกับนิน ชนินทร์ เตรตนชัย โดยพบว่าเป็นกรรมการบริษัท 8 แห่ง และถือหุ้น 15 แห่งมูลค่าหุ้นทั้งหมด 67,377,723 บาท นอกจากนี้ยังพบรายชื่อนิน ชนินทร์ เตรตนชัยถือหุ้นอีกหลายแห่งได้แก่บริษัทธีรชัยไพศาลคอร์ปอเรชั่นจำกัดจำนวน 750 หุ้น 15% มูลค่าหุ้น 23,566,941 บาท โดยเป็นธุรกิจค้าอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ระบบไฟฟ้าทุกชนิดเรียกว่าในตอนนี้นิน ชนินทร์ เตรตนชัยถือเป็นหนุ่มไฮโอ